สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มหนึ่งจะมานำเสนอเรื่องการสื่อสารโดยอาศัยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
การสื่อสารโดยสัญญาณคลื่นวิทยุ มีสามแบบ ได้แก่ การส่งและรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตไร้สาย ใช้คลื่นวิทยุความถี่สูงมีอุปกรณ์รับสัญญาณคือ เราเตอร์ การส่งและรับสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ การกระจายสัญญาณเสียงของสถานีวิทยุ เป็นการผสมคลื่นวิทยุบวกสัญญาณไฟฟ้า มีสองแบบ 1 วิทยุ AM ข้อดี สามารถผ่านสิ่งกีดขวางครอบคลุมพื้นที่ต่างๆ ลักษณะ แอมพลิจูดเปลี่ยนแปลง ความถี่คลื่นไม่เปลี่ยนแปลง 2 วิทยุ FM ข้อดี เช่น เมื่อฝนตกสัญญาณได้ดี ลักษณะ ความถี่คลื่นเปลี่ยนแปลง แอมพลิจูดไม่มีการเปลี่ยนแปลง
การสื่อสารโดยใช้ไมโครเวฟ การใช้ประโยชน์ 1. การสื่อสารผ่านดาวเทียม 2. ใช้เป็นเสาส่งสัญญาณในที่สูงๆ เช่น บนภูเขา การสื่อสารโดยแสง คืออุปกรณ์ที่ใช้ให้เชื่อมเส้นใยนำแสง คือ เส้นใยขนาดเล็ก สามารถนำแสงเคลื่อนที่ ใช้ในระยะใกล้ๆเท่านั้น แปลงข้อมูลเป็นสัญญาณไฟฟ้าบวกคลื่นวิทยุ ได้สถานี สถานี ได้แผนกสัญ
สัญญาณแอนะล็อกและดิจิทัล สัญญาณแอนะล็อก ลักษณะคือ ค่าสัญญาณจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องตามเวลา สัญญาณแอนะล็อกเมื่อถูกสัญญาณรบกวนจะกลายเป็นสัญญาณแอนะล็อกที่ได้รับปลายทาง สัญญาณดิจิทัล ลักษณะคือ สัญญาณจะมีการเปลี่ยนแปลงสองสถานะ เช่น มีหรือไม่มี ปิดหรือเปิด สัญญาณดิจิทัลจะมีคุณภาพที่ดีกว่าสัญญาณแอนะล็อก สัญญาณดิจิทัลเมื่อถูกสัญญาณรบกวนจะกลายเป็นสัญญาณที่ได้รับปลายทาง และจะมีการกรองสัญญาณ กลายเป็นสัญญาณที่ได้รับประมวลผล